พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ครับ
Here's how the Spurs are lining up.
บิ๊กแมตช์ ประจำสัปดาห์ครับสเปอร์พบลิเวอร์พูล เอาละครับเกมเริ่ม เป็นทางฝั่งของหงแดงลิเวอร์พูลครับเขี่ยลูกเริ่มเล่นนะครับบุกจากขวาไปซ้ายมาในชุดสีเขียวนะครับสเปอร์เจ้าบ้านมาในชุดสีขาวครับชุดเก่งของพวกเขานะครับ หอยแบกยกข้ามมาทางขวาเอาละครับจังหวะนี้เดียนคูลูเซฟกี้หลุดมาแล้วได้ทักทายก่อนเลยครับโอ้โห โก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  หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากคูลูเซฟกี้ โอ้โหโอกาสเข้าทำหนแรกของท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นประตูครับ ดูครับตักเข้ามาทางขวาครับ ก้มหน้าแล้วซัดเลยครับโอ้โห โอ้เซ็งเลยครับเจเกนครอปครับโดนเร็วครับ ไม่เข้าใจครับแล้วจังหวะนี้เอาละครับแฮร์รี่เคนหลุดมา สองศูนย์ หรือเปล่าแฮร์รี่เคนยิงลูกนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหยังไงครับแนวรับลิเวอร์พูลวันนี้ ดูพลาดง่ายๆเลยครับแฮร์รี่เคนแตะหนีเวอร์จิลฟานไดค์มาดื้อๆเลยครับ ก้มหน้าแล้วซ้ายหายเลยครับจังหวะนี้ครับ ดูครับจังหวะโอ้โหไขว้หลอกหนึ่งจังหวะด้วยฟานไดหลงเลยครับลูกนี้ อ่าครับสเปอร์ขึ้นมาบ้างครับยกออกมาทางซ้ายครับซอนมิน
Xavier, can you please
ซอนมินทำชิงกับแฮร์รี่เคนแล้วเคนชิงเหลี่ยมหนีฟานไดมาลูกนี้เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหโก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  สามประตูต่อศูนย์ครับจากแฮร์รี่เคนครับ โอ้โหพลิกมาลูกนี้แล้ว ไม่พลาดเลยครับได้เอียงแบบนี้ครับ หกสิบนาทีบ่ายครับดาวินนูเนสนูนเยสมาเองครับนูนเยสแตะได้จังหวะพอดีแล้วลงลงยิงง่ายเหมือนกันครับเอาละครับไล่ขึ้นมา หนึ่งประตูต่อสามครับจากดาวินนูนเยสครับ โอ้แล้วมาอยู่ที่หน้าจอมือถือท่านผู้ชมแล้วครับมา โอ้โหดูครับชิงเหลี่ยมหนีมาเองครับนูนเยสก้มหน้าแล้วจ่อๆหายเลยครับไล่ขึ้นมาไม่ยอมง่ายๆครับลิเวอร์พูล ดูอีกทีครับโอ้โหก้มหน้าแล้วใส่จ่อๆแบบนี้ยอริสก็ไม่ไหวแล้วครับมา หายไปจากเกมเลยครับโจต้าแล้วไหลมาที่โมซาร่าเอาละครับซาร่ามีพื้นที่โมซาร่ามีพื้นที่แล้วจังหวะนี้ซาร่ายิงหายแล้วครับโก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  หงแดงไม่ยอมง่ายๆครับจังหวะนี้ โอ้โหสามสองครับ สองประตูติดๆครับลิเวอร์พูล ดูครับดาวินนูเญซไหลมาช่องนี้แล้วหลุดเลยครับซาร่าก้มหน้าแล้วใส่ก้อยที่เสาแรกครับโอ้โห ดูครับดีไซก้อยครับ บอลนี่เลี้ยวผ่านยอริสเข้าไปเลยครับสวยงามครับจังหวะนี้ใครว่าสวยขอใจรัวๆให้ซาร่าหน่อยครับ เฮนโดสันมาเองอ้าวหลุดอีกแล้วครับจอร์แดนเฮนโดสันโนโฮสามสามครับ เหลือเชื่อครับท่านผู้ชม โอ้เกิดอะไรขึ้นกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ ดูครับเฮนโดสันลากจี้มาตรงกลางแล้วไม่มีใครเข้าเลยครับ โอ้โหแล้วดูครับจบสกอร์ลูกนี้ครับเสาแรกครับ โอ้โหเป็นไปได้ครับสเปอร์นำ สามศูนย์ โดนตีเสมอ สามสาม ครับเดือดแล้วครับเกมนี้
Jordan Henderson.
ไดเออร์เลาะขึ้นมาเองครับไดเออร์มองข้างหน้าครับไหลมาที่แฮร์รี่เคนโอกาสทองขึ้นนำอีกคนหนึ่งไหมแฮร์รี่เคนแฮตทริกแล้วครับ go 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 แฮตทริกของแฮร์รี่เคนครับสี่ประตูต่อสามครับ โอ้โหเดือดจริงๆครับคู่นี้ โอ้โหดูครับจังหวะไหลเข้าช่องแล้วฟาบินโญ่ยืนห่างครับแฮร์รี่เคนก้มหน้าแล้วซ้ายหายเลยครับจังหวะนี้ครับ ดูอีกทีครับโอ้โหใส่แบบมั่นใจครับเคนซ้ายเต็มข้อครับลูกนี้ โอ้สะใจแล้วคอนเต้ครับ จบยังไงครับคู่นี้จบยังไงครับเตียโก้ เตียโก้แอคอนทาร่าเตียโก้มาเองเตียโก้โจต้าซัดลูกนี้หายเหมือนกันครับโอ้โห ไม่ยอมครับไม่ยอมครับสี่ประตูต่อสี่ครับเตียโก้โจต้า โอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เกมเปิดหน้าแรกกันมันมากครับคู่นี้ ดูครับแอสซิสต์ของเตียโก้อีกแล้วครับแล้วไปยังเอาไปครับโอ้โห โดนเสาแรกก็ไม่ไหวเลยครับอูโกยอริสครับดูครับจังหวะ ยิงเสียบมุมดีจริงๆครับโจต้า เกมนี้นี่บทบาทน้อยครับแต่ว่ามาทำประตูตีเสมอได้ครับโจต้าครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกม โอ้โหกินกันไม่ลงครับเก้าสิบนาทีครับเดือดเดือดไปครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลไปครับสี่ประตูต่อสี่ครับแบบสนุกสุดมันเลยครับ